โล ฮัลโหลหนึ่งฮัลโหลหนึ่งสองสาม ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเก้า แปดเจ็ด สี่สามเออเออเริ่ม เอาเลยว่าท่านอาจารย์ เออเอาเลยกะเอาเนาะ เออนะครับ เออตามเอ่อตำรับตำรา ท่านบอกว่า คนที่ จะเป็นพ่อพราหมณ์บายศรีนั้น งานอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีการบายศรีสู่ขวัญแล้วจะต้องมีการสะเดาะเคราะห์สักนิดหนึ่ง นะครับต่อไปกับผมก็จะได้สะเดาะเคราะห์ให้ก่อนนักเรียน นะครับจะได้ไปสู่ข้างนอก เออสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอายุพันธนังชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิธัมมังอายุพันธนังชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิสังฆังอายุพันธนังชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิสังฆังอายุพันธนังชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธัง อายุพันธนังชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังอายุพันธนังชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังอายุพันธนังชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังอายุพันธนังชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังอายุพันธนังชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิสาธุนะโมนมัสการเมแห่งข้าจะไหว้พระปเมศวรผู้เป็นเจ้าเสด็จลงมาตั้งภาคฟ้าดินตั้งสมุทรสายศีลอนุดมข้าจะไหว้พระอินทร์พระพรหมพญายมพระการพระจัตโลกบาลทั้งสี่พระราชีนารอดยอดไปเดือกวนไกลพระวิสุทธิพระวินัยพระนไตรพระพระพ่อหมอเอกพุทธกิเนศพุทธกินายพระนารายณ์พระกระจายเทระพระโมกพระคันพระสารีบุตรพระพุทธพระธรรมพระคัมภีร์บุรีมหาโพธิ์พระมหาสรีกษัตริย์แจ่มจันทร์พระศรีรัตนตรัยเจ้านั้นท่านจึงให้กุตังองค์การเบิกพระหิมพานต์เบิกพระพุเบิกพระพายเบิกพระเพลิงเบิกพระทะเลิงเบิกพระการเจ้านั้นท่านจึงให้กุตังพิธีสารพัดกำจัดเสนียดจังไร กันที่ชั่วทั้งหลายอย่าละคายมาตองพังเสวในพ้องเธอจึงให้กุมาประสานตนไม่ใหญ่อันมีปีอันโคกสีและกระเดื่องกูจะตั้งพิธีสารพัดทำโคนทวารบานประตูคุดคู่และกูตาปิดทอปิดทางปิดเมืองปิดบางปิดทวารในสมสาปั้นรูปพระและรูปเทวดาปั้นรูปภาพนานาอยากเจรจาและเจ้านางขนานผีมิมีกาสังผีแต่หงโตลงและกวดฝาทำศาลาในน้ำมุกที่จุดไม้ไผ่กับกายว่าทางทิศตะวันตกมาแลมุมตีอกนกกกในเรือนเลือกเพื่อนทำกันเสาเลื่อนตกมันแม่ลางนักเสียงตีไล่ที่เอียงที่เกาะที่วนที่วังที่วางน้ำขังพึ่งตกรังสองทัพพิปากตะกวดเงี้ยแลนขึ้นบนเรือนไก่เถื่อนก็บ้านงูเหลือมขึ้นล้านอีแรงจับหลังคาข้าวสารชะน้ำงอกขึ้นเป็นใบเหตุงอกตาไฟถึงสัตว์ขึ้นไข่เป็นฟูกบนหมอนงอกไว้เข้าหาเข้าจากเข้าคอนข้อกนอกพันหักประตูพี่พันไล่มีเมเงาหัวพี่คนยิงชายสองคนนอนกวนนอนค้างนอนหลับตาข้างน้ำลายไหลนองเมื่อเขาลองไปเสียงของหรือลองเป็นเสียงตั้งกล้วยออกพี่ข้างกลายเป็นดอกบัวผีผีให้ผีหัวทำให้คนกลัวตัวสั่นเท้าเท้าท่านบินของขาวแตกเล่ากระจายหัวแว่นสลายเกี่ยวงาพิการปิดพระสมุทรกุพระทวาร ขึ้นลานโก้มหวีผมกลางคืนนอนเมื่อนอนละเพอนอนซับสายผ้าหมาขึ้นบนหลังคาหมาขึ้นบนน้ำข้าวนกข้าวนกแขกเป็นแสกเอาขวนที่ดับหลับนอนหมาเมลูกอ่อนขับลูกขึ้นเรือนหมาเยี่ยมหน้าต่างคนจบชาวมานอนชายไม่มีเมียหญิงไม่มีผัวไม่มีเงาหัวไม่มีตนตัวตกลุ่มตกบ่อตกเสาปูเรือนพี่น้องวางกลางเวียนแขนขอบขันแม่ไก่ขันกำมาไข่ผีหลอกผีร้อนตีกอกเราไม่จิงจอกมาในวิ่งไล่เห่าโกบแรงขับอโศกข้าลงมัดโกพังงสมิงเขาเรียกมาบ้านพักทองคือลานกลายเป็นนาดีกล้วยไก่ข้าปีกลายเป็นผีไผ่แก่รูปภาพทั้งหลายเบิกพระเนตรสลังหนังฝังเสาเกียรติถอนเสาตาลุงโดนเรือนเลือดยงเห็นที่ภูมิอยู่ใต้ต้องอุกบาตนุอาจประสงค์พุทธังกันสารพัดเสนียดจังไรวินาศสันติทิฏฐิหุรุสหายะธรรมังกันสารพัดเสนียดจังไรวินาศสันติทิฏฐิหุรุสหายะสังฆังกันสารพัดเคราะห์สารพัดโศกสารพัดโรคสารพัดภัยสารพัดกิเลสจังไรวินาศสันติทิฏฐิหุรุสหายะ นั่งตามสบายเลยหนูนั่งแบบใดก็ได้ขอให้สบายใจ เอ่อต่อไปก็ขอให้คุณหนูคุณน้องเอ่อที่ได้จบออกจากโรงเรียนไปแล้วก็ขอให้ท่านหายเคราะห์เอ่อหายโศกหายโรคหายภัยโรคภัยไข้เจ็บที่อยู่กับเนื้อกับตัวของพวกท่าน เอ่อก็ขอให้มาอยู่กับตัวเด้อบัดนี้สาธุ อ่าน้ำมนต์บ่ถึงก็อยู่ในเขตนี้มันก็ดีเหมือนแหละลูกละเอ่ออยู่ในศาลาแห่งนี้เอ่อนะครับต่อไปก็ สำหรับ การ ที่เราจะออกไปอยู่ข้างนอก ท่านได้จบการประถมปีมสามมหกครับท่านอาจารย์ครูท่านก็มีการบายสีสู่ขวัญเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ต่อไปนะครับ <coughs> ต่อไปนะครับก็ผมพ่อพราหมณ์บุญสุขจิต ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผอ.และครูทุกท่านและนักเรียนทุกคน ที่ได้เรียนเชิญกับผมมาร่วมประกอบประเพณีบายสีสู่ขวัญให้แก่ท่าน บัดนี้ได้เวลา สุภมงคลสมควรเลิกกับผมก็จะได้ประกอบพิธีบายสีสู่ขวัญให้แก่นักเรียน นะครับ <coughs> สาธุนักนะโมกันละเออสาธุสาธุสักเค กาเมจะรูเปคิริสิขารตเตจันตลิเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตลุวนะคาหะเนเคหะวตุมหิเขเต ภูมาจยันตุเทวาชลทละวิสเมยขะคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวะลวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสาวนกาโลอายัมปทันตาธรรมสาวนกาโลอายัมปทันตาธรรมสาวนกาโล อายัมปทัน ตา เออสาธุข้าพระเจ้าขอเรียนเชิญเทวดาเจ้าทั้งแปดทิศ และเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเมืองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสกลโลกนี้ก็ขอท่านมานั่ง ในพิธีเป็นสักขีพยาน และก็ท้าวโลกบาลมหาราชทั้งสี่พระองค์คือท้าวทัตตรัฐมหาราชผู้เรืองเดชประจำเขตทิศบูรพาพร้อมบริวารเหล่าคนธรรมกหารมหิทธิฤทธิ์ท้าววิรุฬหกสิงสถิตอยู่ทางด้านทิศทักษิณมีเทพยดาทั้งสิ้นเป็นบริวาร และก็ท้าววิรูปักษ์สิงสถิตอยู่ทางด้านทิศปัจจิมทิศาภาคมีหมู่พญานาคเป็นบริวาร และก็ท้าววิรุฬราชผู้ทรงยศและอำนาจอยู่ด้านทิศอุดร มีหมู่อสูรนิกรเหล่ายักษ์เป็นบริวาร เอ่อบัดนี้ก็ขอให้ท่านลงมานั่งในพิธีเป็นสักขีพยาน และก็ขอให้มาก็ขอให้ท่านมาประคับประคอง เด็กนักเรียนท่านให้ออกจากตรงนี้ ท่านจะอยากเป็นเจ้าเป็นนายทหารตำรวจแพทย์เสมียนอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้ท่านรับผิดชอบให้เด็กที่ออกไปเขาคิดอยากจะได้อะไรก็ขอให้เขาได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา แล้วก็ขอท่านหันมาฝ่ายท่านอาจารย์ ทั้งผอ.ถ้าท่านอยากจะเป็นผอ.ตลอดไป หรือว่าอยากจะเป็นฝ่ายบริหาร ครูในประเทศไทยก็ขอให้ท่านได้เป็น แล้วก็ครูน้อยนะครับถ้าท่านไม่ปลดเกษียณเสียก่อนก็ขอให้ได้เป็นผอ.ทุกๆท่านทุกๆคนเด้อบัดนี้สาธุ บัดนี้ว่ามันเยอะควรเยอะกว่าบ้านบัดนี้เป็นระยะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สีสี มือนี้แม่นมือสารวันนี้แม่นวันจันทร์ขึ้นสองคำ เดือนสี่มีนาพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นวันดี วันเศรษฐีอมุตตะโศกตกอันนี้แม่นตกไม่จันขันอันนี้แม่นขันไม่แก้วเท่าแก่ปุ่นแม่นแล้วจึงได้แต่งผ้าควรตกเครื่องกันปั๊มพร้อม เท่าแก่มา นั่งล้อมพระควรอยู่สลันสันลายมีทั้งไฟผูกแขนมีทั้งแหวนใส่ก้อยตุ่มหูน้อย ซอยสังวานอาหารไหลเหลือมากสัพพะปะคอมทุกสิ่งทุกตนมีผู้พันและมาเกี่ยวพวางหีบดาวรามมาลาหอมสมชื่นเหล่ากองแก้วใส่ผ้าขวนสวนกะละมาเด้อมวนเทวันข้าวต้มกล้วยบาสีมีทั้งไข่หน่วยงามดีเกี่ยงปอดพายอดซอยทศพันตยานตนลงมาเมืองฟ้ากวดแต่งนาม ทางซื้อขุนศรีขุนพันสมศรีสันงามสภาพเจ้าจงมีพระราชอาสยาปงสิทธิชยามพระพรบวรอันติเลกอานิเตโสชัยตุภวังชัยมังขลังกาโหโลมังสุขังปะลังอาหิวาโหมังคโล บัดนี้พุทธศักราช นอ หลวงเขาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวัสากดเข้ามาอยู่ในระหว่างปีมาลุง โทศกตกโยเหมันตาลาโดข้าพเจ้าจึงได้ทำพิธีบาสีสู่ขวัญนักเรียนบัดนี้ข้า เลยว่าสีสี มือนี้แม่นมือมันให้ท่านมันปันแผ่นผาแผนให้ท่านแกนคือดวงปัจจาลันให้ท่านมันปันข้าวหลวงสีไก่ลาดให้ท่านมันปันอากาศสุนตะวันขอให้ท่านนั้นได้ มีมิงเมียขวัญพันปีอย่าได้ขาดแคลวขอให้พวกท่านนั้นได้ สร้างแก้วใส่พวงคำเสนานำใส่นาสองห้อยหามห้อยแห่ตามหลังขอให้ท่านเป็นดังคาสีจันทร์เป็นดังตะวันนอกขึ้นฟ้า ให้มีฤทธิ์เดชกล้าหุ่งปันเดือลาม บัดนี้นักเรียนเอ้ยเดี๋ยวนี้ก่อนพวกเจ้าสีหูก็ไก่นอกอการสาละอาสาละอาเอโอเอโทโตนี้ก็เพราะครูเป็นคนเสียมอันเดิมที่ว่าก่อนคุณครูสอนสั่งให้ นักเรียนได้ต่อมาการศึกษาที่ก้าวหน้าเพราะคุณครูนอสอนสั่งถ้าหากบ่มีครูเฮาสิหูจักหยังเขียนชื่อโตกะบ่ได้มันเสียน้ำดอกมึกดำ ละคุณครูนี่เป็นผู้นำความรู้สอนคนให้ฉลาดเป็นนักปราชญ์นักว่าคุณครูเขาแต่เดิมบัดนี้นักเรียนเอ้ยมือนี้ได้ก้อนที่จากไกลหนีส่วนอาจารย์เพิ่นสอนให้ นักเรียนเอ้ยจำได้บ่ห้ามทำไรบนหลังคาห้ามทำหน้าบนหลังคนให้สู่ทนต่องานให้ทนทานต่อความทุกข์ฝ่ายอาจารย์สอนสีอันว่าความดีนั้นบ่มีสูญจากอย่างนักเรียนเอ้ยสร้างความดีความงามเอาแต่ไปสิได้อันหาไว้เขาใส่โตเอาละ <coughs> น้อสำนีพอแต่ได้ เลิกแล้ว อันห้องเฮียเรียกเอาควร เออท่านว่าอันมา เยอะควรเอ้ย พูดทำไมเอ้ยเอ้ย เออบ ดนี้นักเรียนเอ้ยขวัญเจ้าไปพักยามอันแลมคืนนอกกลางป่าขวัญเจ้า เอ้ยย่านเสือลายโตบักใจขวัญเจ้าตกกระใจวาดภาวะกลัวยานก็ให้คืนมาสากันเมื่อนี้วัน นี้ละว่าอันมา เยอะขวัญทานเอ้ย เด้อ บัดนี้ข้าขอเชิญนอควรหูควรตา ละควรขาควรแข้งควรนักเรียนมาเข้าคาบเจ้าอย่าได้มีกุย ควรจะมาเข้าคาบเจ้าอย่าได้มีกุยควรตับก็ให้มาขันยุตับแดงหอบแดงหอบควรปอดให้เจ้ามาขันยุปอดแดงใสควรหัวใจก็ให้มาอยู่ใจอย่าสว่างข้าขอเชิญควรทันละมาอยู่เฮือนเพื่อนเป็นยาแฝกมุงนา ข้าขอเชิญควรทันมาอยู่เฮือนเพื่อนเป็นยาข้ามุงทีควรเก็บก้าวให้เจ้าใส่กระจงคำก็ให้งามลงมาเหลือลากควรปากให้เจ้ามาอยู่ปากสีซอควรขอให้เจ้ามาอยู่คอใส่ใส่ซอย ควรก้อยให้เจ้ามาขันอยู่ก้อยสุบแหวนควรแขนให้มาถือปีแก้วควรนักเรียนมาหอดแล้วให้เจ้าอยู่สวัสดีมีใช้ข้าพเจ้าจึง หอกเหียกเรียกเอาควรท่านว่าอันมา เยอะควรเอ้ย เด้อมาเลยคนลาลาเอาเอาเอามือมาจับเลย ทุกคนเอาเอาเอาจับต่อต่อกันไป ต่อกัน ต่อกัน ต่อกันต่อกัน เออเออสีสี เออสิทธิภาพรบวรวิเศษฝ่ายเส้นนี้แม่นฝ่ายแก้วเกิดมุงกุลปูนลงมาตกแต่งกวงเอวแกงกงขาพัดออกมาเป็นหลอดทอดออกมาเป็นขุยถุยออกมาเป็นเสลาเส้นและสีฟันคำเส้นหนึ่งดำใสซองเป็นดังแก้วมุกซองใสแสงฝ่ายของแพงอันละมาเลิศฝ่ายแก้วเกิดเมืองสวรรค์ปั้นลงมาสามหอบรอบแล้วเตรียมเออผู้แขน <coughs> ควายสินนี่คันผูกแขนเด็กน้อยสิได้ใหญ่โตเร็วคันผูกแขนคนจนสิมังมีไปนาคันผูกแขนพ่อขาก็สิได้ซื้อถือขายแพงถึงยามแรงหุ่งเงืองว่ามีสาวอันคันผูกแขนผู้เฒ่าสิได้นุ่มเป็นสาวคันผูกแขนเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็สิได้บ่มีร่างยากาลามสิเป็นคนสำคัญหูเฮืองไปนาคันเมนผูกคอนแขนนักเรียนจบมสามมหกแล้วสิได้เป็นครูเป็นอาจารย์เอ่อสิเป็นคนดังในประเทศไทยต่อไปภายหน้าบัดนี้ข้าพเจ้าจึงได้มาผูกเอาแขนพวกท่านว่าอันมาเยอะกวนเอ้ย เด้อ เออมาเด้อคนลูกหลาน มาเอาได้เด้อมาเอาได้ต่อๆกันนะอีพ่อภาพเอ่ออีพ่อภาพผูกให้มันบ่หมดทุกคนดอกผู้ใดใกล้ๆ